ออนซอนท่าย่างเดะครับ พู้นแหล้วมาเฮ็ดหยังน้อบาดนี้คือแต่งตัว เอาเอาไปไสน้อ พู้นพยาบาลเพิ่นก็ประกาศแล้ว นี่ก็เอาหญ้ามาลงบ่บัดนี้ เอ้า สวัสดีครับทุกผู้ทุกคนอ้ายชายเจ้านายน้องนุ่งครับผม สำหรับเช้านี้นะครับ ประมาณเวลาหกโมงเช้านะครับ ผมก็ได้มาแบกหญ้าหรือว่าตัดหญ้านะครับ เพื่อจะเอาไปให้นานะครับ ผมอยู่ฟาร์ม ฟาร์มสุริยันนะครับเนาะสิเอาไปส่งนานะครับ ผมก็ได้มาแต่เช้าๆเด้อครับผม ก็มันเป็นทางผ่านนะครับ ไปเฮ็ดงานพอดีนะครับ ก็เลยสิเอาไปนำ เอาหญ้าไปพร้อมไปเฮ็ดงานเลยนะครับ ผมเพื่อเป็นการประหยัดค่าน้ำมันเนาะครับ แล้วได้สองมัดแล้วครับผมย่างท่าย่างโอ้ว่ามันชาลีแชปปิงครับผม หวานเจี๊ยบว่าซั่นเพิ่นว่าสองร้อยโลก็สิประมาณสิบมัดนะครับเนาะสิบมัดคือสองร้อยโลพอดีนะครับผม นี่ก่อนไปเฮ็ดงานก็บรรยากาศดีครับมื้อนี้ตอนเช้านะครับผมก็อากาศเย็นๆนะครับเนาะมาแบกหญ้าเพื่อเอากล้ามแต่เช้าเลยนะครับ เพื่อได้เหี่ยได้ออกกำลังกายไปในตัวนะครับผมอย่าไปซีเรียสนะครับเนาะเวลาของคนทุกคนมีส่ำกันครับ แต่ว่าเราสิเฮ็ดในสิ่งที่ว่าเราเรามักเรารักแบบใดนะครับเฮ็ดจั่งใดบริหารเวลาของเรานะครับผม มันแบกที่ห้าที่หกแล้วครับไปใส่รถอีกอืมใกล้สิเต็มแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวชูมือสองนิ้วคักปานนี้ นี่ครับผมมัดสุดท้ายแล้วครับผมโซโล่พร้อมโอ้ยหวานเจี๊ยบว่าซั่นเพิ่นว่าเรียบร้อยครับ มัดที่สามลงไปนี่นะครับผมสิให้พ่อเป็นคนมัดนะครับผมยกมือแท้แหล่นะครับ หลังจากเฮ็ดเรียบร้อยแล้วผมก็สิมาอาบน้ำนะครับผมอาบเรียบร้อยครับอาบไวเถอะเนาะอาบน้ำนะครับ หลังจากอาบน้ำแล้วก็สิมาแต่งตัวนะครับ เพื่อจะไปเฮ็ดงานเนาะครับผมก็บ่ต้องดราม่าเด้อครับ พอดีผมก็มื้อนี้ใส่ชุดอ่อนนะครับผมก็สิให้ผมไปเปลี่ยนชุด มันก็สิเสียเวลานะครับเนาะผมก็เลยเอาชุดนี้เลยใส่ไปแบบนี้เลยทนๆเลยครับ เพราะว่าผมต้องไปลงหญ้าก่อนนะครับก็เลยสิมันมันมีเวลาที่จำกัดให้เราไปไปเฮ็ดแล้วจั่งไปเปลี่ยนชุดมันก็สิเสียเวลานะครับเนาะก็เอาใส่ชุดนี้ชุดเดียวไปเลยนะครับ จั่งแวะเอาหญ้าไปลงในเมืองร้อยเอ็ดนะครับผมเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ไป go to เลยครับผมมานี่มาเบิ่งหนทางนำกันครับ นี่ท่าอากาศยาน สนามบิน โอ้ขี่รถเร็วแต่ว่านะครับ อ่า มาฮอดเรียบร้อยแล้วนะครับ มาฮอดแล้ว มาเบิ่งนำกันครับผม
อันมันเริ่ม พัฒนาเราสายพัฒนาเราก็เห็นลงทุนเลยลงทุน เออซื้อตัวละสองแสนมาแม่มา